เกินปังเกินดอกนี้ปังไม่ไหวแล้วคือได้กำไรเรื่อยๆด้วยจ้ะแม่ยังไงโอเค ดอกนี้คือเลิศสุดปังสุดอะไรสุดสองหมื่นกว่าบาท
คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีภาระทางด้านการเงินอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่ยีใบและไม่ขายยาเสพติด
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยเนี่ยจ้าวันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆไปเล่นเกมเก่ากับเกมที่เราชอบเป็นการส่วนตัวนะคะเพราะว่ามันเล่นง่ายแตกง่ายบูบะง่ายนั่นเองนะคะก็คือเกมหมาจองเวนั่นเองจะสาวโอเคงบที่เราเพื่อนๆพกมาตรงนี้นะคะหลักพันเริ่มต้นกันที่ bet ละสามสิบบาทแล้วคือตอนนี้โอ้โห นี่แค่ bet ละสามสิบจุดไป สี่พันสี่ร้อยเจอสาวอือหือเปิดฉากมาก็คือปังไม่ไหวเลยจ้ะแม่อ่ะอย่างนั้นเราก็ไปกันเรื่อยๆยาวๆกันก่อนนะคะสูตรหรือว่าเทคนิคของเราเนี่ยก็คือตั้ง bet ไว้หนึ่ง bet หมุนจวดไปยาวไปสิบรอบยี่สิบรอบได้ตังค์เพิ่มขึ้นเนี่ยเราก็จะเพิ่ม bet ขึ้นไปอีกแต่ถ้าหากว่าตังค์ของเราลดลงนะคะเราก็จะลด bet ตามลงไปด้วยนะสาวอ่ะงานนี้เราก็จะไปก็ยาวไปเลยยังไงดอกนี้อือหือสำหรับเพื่อนๆที่บอกว่าเป็นมือใหม่หัดเล่นนะคะเอาสูตรเอาเทคนิคของเราไปใช้ได้ตามสบายเลยเนาะไม่ห่วงไม่ห้ามไม่ว่ากันเลยจ้ะแม่อันนี้สวยไหลต่อไหมสาวเออเน้นๆอุ้ยจะได้นึกว่าจะไหลต่อโอเคมาเราก็มาต่อกันเลยกันละกันเนี่ยจ้ะจวดไปยาวไป งานนี้สวยวายดอกนี้มาพอให้นั่นแหละจวดไปอีกอือหือสามร้อยกว่าบาทเน้นเน้นดอกนี้ สองพันเจ็ดร้อย โอ้โห ไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้นปังเฉยดอกนี้จวดจ้าถึงใจมากสาว สามพันสองร้อย ไปเลยนะคะเราก็ไปกันต่อเลยก็แล้วกันนะแม่อาจวดไปยาวไปจะทำกำไรได้อีกเท่าไหร่ลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะเราก็จวดไปอือหือสวยวายงานนี้เน้นๆไหลไหมมาบเขาให้แล้วก็จวดไปดอกนี้ สี่พัน จุกๆมาบเขาให้ได้อีกสามร้อยบาทไหลไปอีกเน้นๆดอกนี้ หกพัน เอาสิ ดอกนี้หลักหมื่นก็มาจ้ะแม่ปังไม่ไหวนะคะคือแบบใช้เวลาเล่นก็คือไม่นานในซ้ำแป๊บเดียวจริงกำไรรวมๆหลักหมื่นแล้วนะคะสาวโอ้โหใครที่รู้สึกว่ามันเยอะแล้วก็คือจบเกมถอนตังไปได้เลยนะจ๊ะแต่ว่างานนี้เราขอยาวๆกันจ้ะแม่ ยิ่งปังเรายิ่งเล่นยาวนะจ๊ะเจอไปยาวไปอันนี้สวยแล้วก็นึกว่าจะไหลเพิ่มเติมอ่ะเราก็ไปกันเรื่อยๆไปกันยาวๆอุ้ย เรียบร้อยจ้ะแม่เข้า scatter ไปแล้วนะคะงานนี้เราคงจะไม่ได้เล่นกันต่อเนาะสงสัยจบจาก scatter คงได้จบเกมกันไปเลยก็ว่าได้ดูจากกำไรที่ตอนนี้ได้มาเถอะจ้าอือ เอาแล้วเหลือเจ็ดรอบ เฮ้ย ได้ไหมเนาะ เอาแล้วงานนี้เน้นๆเออได้อยู่หน่อยนึงสาววายมาพอให้ไหลต่อไหมแม่เออมันต้องแบบนี้อะไรก็ได้ขอแค่แบบว่าไหลเรื่อยๆไหลยาวๆจะสาวโอ้ยดอกนี้เก้าร้อยบาทอีกสองสามรอบของเรากระจวดมาแม่กระจวดมาเลยเอ้ยได้จ้ะสองร้อยยี่สิบมาพอให้สองหมื่นก็มาอือหือจุกเกินปังเกินดอกนี้ปังไม่ไหวแล้วคือได้กำไรเรื่อยๆด้วยจ้ะแม่ยังไงโอเค ดอกนี้คือเลิศสุดปังสุดอะไรสุดสองหมื่นกว่าบาทจ้ะสาวแถมตัวมันฟรีของเราเหลืออีกหนึ่งรอบด้วยซ้ำนะจ๊ะได้กำไรเพิ่มไหม โอเคหมดเรียบร้อยแล้วนะคะตังรวมๆของเราได้มา สองหมื่นสามพัน ซึ่งตังตอนนี้หลายหมื่นมากจ้ะแม่ใครที่สนใจอยากจะลองเล่นเนี่ยตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะสาวส่วนเราในวันนี้คงไม่เล่นกันต่อแล้วนะคะ say goodbye กันเลยจ้าถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากช่องของเขาด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย